สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูรางวัลที่ผมได้ร่วมกับกิจกรรมของ Big One Snack นะครับเพื่อนๆ ซึ่งทางเพจ Big One Snack นะครับเขาได้จัดกิจกรรมลุ้นรับ BANDAI เคนเวิร์ดฮีโร่อุลตร้าแมน02 นะครับ ซึ่งรางวัลจะมี ของรางวัลใหญ่ที่ทำให้กรรมการกรี๊ดออฟฟิศแตกจำนวน 10 รางวัลนะครับ ของรางวัลก็จะเป็น BANDAI เคนเวิร์ดฮีโร่อุลตร้าแมน02 จำนวน 1 เซตนะครับ ซึ่ง 1 เซตจะมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับเพื่อนๆ รางวัลที่ 2 นะครับจะเป็นของรางวัลรองที่ทำให้กรรมการยิ้มแก้มแตกนะครับ จะมีทั้งหมด 20 รางวัลนะครับ ของรางวัลก็จะเป็น BANDAI เคนเวิร์ดฮีโร่อุลตร้าแมน02 จำนวน 1 ชิ้นนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมก็ได้ร่วมกิจกรรมและประกาศผลเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ และผมก็ติด 1 ใน 10 ของรางวัลใหญ่ที่ทำให้กรรมการกรี๊ดออฟฟิศแตกนะครับเพื่อนๆ และของรางวัลนั้นก็ส่งมาถึงผมแล้วนั่นก็คืออันนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลด้านในกันนะครับเพื่อนๆ
Okay.
โอ้ และของรางวัลที่เราได้นะเพื่อนๆก็คืออันนี้เลยครับ นี่เลยก็จะเป็น BANDAI เคนเวิร์ดฮีโร่อุลตร้าแมน02 นะครับ ของรางวัลที่ผมได้นะครับ ก็จะเป็น BANDAI เคนเวิร์ดฮีโร่อุลตร้าแมน02 จำนวน 1 เซตนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอุลตร้าแมน S นะครับ ตัวนี้จะเป็นอุลตร้าแมนแจ็คนะครับ ตัวนี้จะเป็นอุลตร้าแมนเอสคิลเลอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสนะครับ ตัวนี้จะเป็นอุลตร้าแมนฮิคารินะครับ และตัวสุดท้ายอุลตร้าแมนไนท์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะเพื่อนๆเขาก็จะเป็นงานของ BANDAI นะครับ นี่ขนาดก็จะประมาณฝ่ามือนะ ด้านในนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวอุลตร้าแมนกับฐานตั้งมาให้เราด้วยนะครับนี่เพื่อนๆราคาข้างกล่องนะครับ ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ 329 บาทนะครับเพื่อนๆ ก็ออกแบบมาสวยดีเหมือนกันนะเพื่อนๆมีฐานให้เราตั้งด้วยนะครับ นี่เลย นี่เรียบร้อยครับ แล้วมาดูอุลตร้าแมนแจ็คกันนะครับ
Okay.
นี่เขาจะมีตัวอุลตร้าแมนกับฐานตั้งให้เราด้วยนะเพื่อนๆนี่โหสวยเลย ขนาดกำลังดีเลยนะครับขนาดน่ารักเลยนะ แล้วมาดูอุลตร้าแมน S Killer กันต่อเลยนะครับ นี่โหสีสันสวยเลยนะครับ สีสันสวยงามเลยเพื่อนๆขนาดกำลังดีเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเรามาดูอุลตร้าแมน เมบิอุสกันนะครับ อ๋อเป็นปีกนะครับเพื่อนๆปีกด้านหลังเขานะ
Okay.
นี่เพื่อนเรียบร้อยครับมีด้านหน้านะครับ แล้วก็นี้ด้านหลังนะ นี่เลยสวยเลยครับ แล้วมาดูตัวต่อไปนะครับอุลตร้าแมนฮิคารินะครับ โอ้สีสวยเลยครับเพื่อนๆตัวสีออกโทนฟ้าเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เฮ้ยสวยสวยอยู่นะ ตัวสุดท้ายนะครับอุลตร้าแมนไนท์นะครับ โอ้ตัวนี้สีสวยเลย นี่ครับเพื่อนๆ นี่โอ้สวยเลยนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นรางวัลที่ผมได้มานะเพื่อนๆ ผมก็ได้รางวัลมา 1 เซตนะครับจำนวน 6 ชิ้นนะครับ แต่ละตัวก็สวยทุกตัวเลยนะครับ น่าสะสมมากๆครับเพื่อนๆ อุลตร้าแมนนี่ก็เป็นขวัญใจวัยเด็กของผมเลยนะครับ
Okay.
ไว้ครั้งหน้าถ้ามีกิจกรรมมาอีกเพื่อนๆก็ร่วมสนุกได้นะครับเผื่อจะได้ของรางวัลดีๆแบบนี้อีกนะครับขอขอบคุณกิจกรรมดีๆที่ทางเพจ Big One Snack ได้จัดขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย